ข่าวด่วนทุกคน ทุกคนอุ้มอิ้มไปเจอคลิปหนึ่งครับ เป็นคลิปของคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กับลูกสาวน้องนาริตะ เขาเต้นด้วยกันบนรถเมื่อคืนนี้ อดใจไม่ไหวจริงๆ ก็เลยมีการมาแชร์ออกไปบน Facebook ส่วนตัวนะครับ น่ารักมากทุกคนน่ารักมากจริงๆนะฮะ แล้วก็หลุดโฟกัสไปที่อายุของคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็น้องนาริตะห่างกัน ยี่สิบ ปี พ่อลูกนะฮะ แล้วก็โอ้โหลูกสาวโตโตแบบจะเท่าคุณพ่อแล้วนะตอนนี้นาริตะแล้วก็เก่งมากๆเลยอ่ะ ดู lip sync เพลงของพี่ก้านตองดิจือบ่อนะฮะ เก่งมากๆเลยแล้วก็ไหวพริบดีแบบสุดๆ ครับทุกคนก็ดูคลิปนี้แล้วน่ารัก แล้วก็ทำให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสอยากมีลูกเลยอ่ะ นะเราอยากมีลูกแล้วตอนนี้เราเห็นคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบเต้นกับน้องนาริตะนะฮะทุกคนน่ารักจริงๆ แล้วก็ขอชื่นชมครับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อายุ ยี่สิบสี่ ปี แต่สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้ครับ เก่งมากๆ ยอมรับจริงๆครับ ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงรักเขาทั้งประเทศขนาดนี้ เพราะว่าเขาเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพนะฮะ แล้วก็เวลาอยู่กับลูกๆ คือมันดูแบบเฮ้ยน่ารัก คือเราหมั่นเคี้ยวทั้งทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะ ก็เลยมีการมาแชร์ออกไปบน Facebook ส่วนตัวเมื่อเมื่อวานนี้นะฮะ ชื่นชอบมากๆเลยครับทุกคน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ